สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่วันนี้เราได้เยอะแล้วค่ะ FC เราได้หนึ่ง สอง สาม สี่ไฮ่ เราได้ไฮ่ยาวพู้นสอง แล้วก็ไฮ่น้อยนี่สองไฮ่ รถเพิ่นเกี่ยวได้เพิ่นห่าวดองๆ มีแต่คนบอกว่าทำไมน้องมดหายใจแรงจัง โอ้ย เจ้าก็เบิ่งหน้าข่อยแหน่ ข่อยย่างหลบไปหลบมานี่ข่อยเมื่อยเมื่อย ไหนสิเกี่ยวข้าวคันแทอีก ไหนสิแล่นเอาของให้เขา ข่อยหายใจบ่ทัน ใจข่อยเต้นตุบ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  <laughs> เปิดบ้องข้าวแน่ล่ะ
ยัง
เป็นหยังอ่ะ
ยังรถใหญ่มาเกี่ยวข้าวอยู่นี่บ่
พูน
บ่นี่
คือสิแม่นเหรอวะ
เอาแล้วบ่หินเกียร์
ยัง
ซองมึงข้อมึงนี่มึงหมดคิดเบิ่ง
เนี่ยลองเปิดเบอร์ 14 เบิ่งนี่
กระบอดได้เหรอ
เบอร์ 14 เบอร์ 14
เบอร์ 14
ตู้เราจะ
อยู่นี่ก็บ่มี มันปิดแน่จ้ะ
โอ้โห แต่ว่าตู้บ่หมุนอ่ะ เฮ้ย 14 19 เฮ้ย 14 บล็อก 19 นำ โทษปากตายนำเด้อ
บักจกก็เอาไว้นี่ละ
เฮ้ย เขาเกี่ยวข้าวอยู่นี่บ่วะ
เออ เขาเกี่ยวล้อมรอบเจ้าแล้วตอนนี้
อยู่นี่บ่มีเด้ อยู่ดากก็บ่มี
สิไปอยู่ไสล่ะ
มันคือบ่หมุนวะ ตู้บ่หมุนเลยนะ ห่วย เปิดไปอีกเนาะ แม่นเขาเต็มอยู่บ่อาจารย์
ยัง
เออ เออ
ฮ้อน
แม่งถังเขา เออ ถังตู้เต็ม แม่งเหยียบอันนี้ดังสวดสวดเลยบ่
เกือบไหม้ <laughs> เอา เอา เอา
ตกมาบ่มีไปเอาดิ
ถังนี่ยางห่อนเลยไหม เอาไง อาจารย์
เปิดข้อมันก่อน บ่มีก็เปิดตู้สิ
เออ เสียงรถเกี่ยวเขาเกี่ยวกัน
เวลาจะเกี่ยวนี่ส่วนเจ้าพยายามเกี่ยวทวนเข็มนาฬิกาไหม จะเกี่ยวแบบนี้
ย้อนสอนเข็มนาฬิกา
เกี่ยวแบบนี้มันเป็น
เออ
ฮะ เกี่ยวแบบนี้มันเป็น
มันบ่เป็นหยังดอก แท็กฝั่งนี้มันเสมอปากเด้ เกี่ยวไปเวลาเขาเก็บตามกลับไปคืนนี่ เห็นจะเห็นบ่เวลาเก็บตามมันสิล้มๆ เห็นบ่ ถ้าจะเอาฝั่งซ้ายเข้าทางในปุ๊บ ปากมันสิเหลือจากแท็กไปแม่นบ่ เวลาจะเก็บรอบหลังมันก็ง่าย
แม่น แล้วต้นคนเก็บน้ำดากแน่ มีหอบเศร้าๆ อยู่ ได้จักบาทเข้า
7 บาท 30
<laughs> แพงกว่ามาม่ามาบาทหนึ่ง มาม่า 6 บาท
โอ้ได้ปูนครับเด้อปูน
โอ้ยเลี้ยวเห็นยองยองยองมาสองให้แล้วว้าว เจ้าเลยถือกุญแจแล้วเว้ย
เจ้าว่าสบายละ
ย่างไปพ่นประคามอีกแล้ว
สิได้
เกี่ยวเขาหน้าทุ่งนี้
ตัดต้นบะขามทิ่มบ่
เกี่ยวมาไก่กูจะกินใหญ่นี้เด้
เกี่ยวพูดแล้วย่ายนี้เล่นบ่
เจ้าของหน้าเขาเอาซ้ำนี่ว่าติ
ถังนี้ห่อนไปจ้ะ
จังหวะ
พวกเขาก็แตกสวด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 เลยใช่ไหม
เออข้าศึกเริ่มเข้าใกล้เราแล้ว
เขาสิมาเกี่ยวหน้านี่บ่ สิเกี่ยวมาฮอดพี่บ่ล่ะ
เกี่ยวมาเลย รถใหญ่เลยนี่มันเป็นรถคู่ตา
ครูบ่ตายอยู่พูน
แม่รถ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 นั่นแหละวะ
ใช่ป่ะเส้นเหลืองหัวเหย้าไหม
เออรถนั่นแหละถ้าเป็นเกี่ยวของเรา
เออ
19เดี๋ยวมาบ่ บอกเนี่ย กูตัวมันติดตู้บ่ได้ว่าติดข้อนะมึง
เปิดฝาข้อเบิ่งใจเย็นนี่ก่อน
ไปวะ
เออ
คือด่าผม
อยู่ดากนะบ่มี
บ่มีแสดงมันอยู่ในตู้
ซ่องมือตู้บ่มี ย่านแต่มันติดไอ้ทางมันอยู่ ย่านมันติดอยู่ตรงข้างเขามัน
อ้าว
ไปทั้งเบิดเลยมัน
แมว
เห็นบ่ล่ะแซม
อยู่นั่นละ นัดมันอยู่ปะล่ะ
อายะ
พ่อลงอีกเลย เอาเลย
อยู่วะ
เออลูกน้องเขามาเอานั่นแล้ว
บ่แม่นแม่นบ่ อยู่รถสิมานี่เฮ็ดหยัง
มาพอย่ำ
มาปล่อยย่ามกูเสียเลย
ย่ำกูเกี่ยวได้มันคือบ่มา
เห็นไหมเนี่ย
เห็นบ่
ยืมมีใส่
เดี๋ยว
อยู่พูน
เอาไหน
หลังรถกระบะ
เฮ้ย มีหมูมาทีเดียวรถห้างไหมวะ
แม่นเกี่ยวอยู่ดีๆซี่ให้
มึงถอยหลัง
โอ้ ยลูกน้องรถใหญ่มากนี่ห้างเลยวะ
เฮียมาได้จอดซ้
มันงูว่าหิมูสิมานี่รถห้างหาเลย
ำ
ตัวไหนขั้นไหน
ไม่เช่า กินบ่อน
รถเป็นหยัง กากบาทกระจุย กระจุยกระจาย
อืม ความติดตู้
เป็นจะเริ่มจมเลย
เพชรเจริญกระจม
นี่มันดึงมาไปเลย
ว่าสิไปอยู่ไปว่าท่านเข้าคุณก่อน มีหมูมาทีเดียวห่างเลย
ไปเปิดฝาตู้ให้เบอร์ 19
ติดคอเอ้ย
ติดตู้ติ
เดี๋ยวติดตู้
ว่าหันก็ติดดาก
บ่ติดคอแล้ว
หาน้ำมารองไหม เนี่ยหมา
เหี้ยหมา
ใส่เบอร์ 19
เอามึงถือมาว่าหั่นนี่ มึงเอาไว้ไส
ดันว่าติดตู้ เขาวางหนึ่งติดตู้
เฮ้ย นี่เขาเกี่ยวเขาลงมาเหมือนเขาดันแน่เลย อึบ ติดตู้ อึบ เรียบร้อย
รถบ่ยาง
รถบ่ยาง
เขามันแตกกระจุย
คันไหน
คันเขา
เอาหลัง
กากบาท
ทำไมเขาขึ้นไม่เหรอ
กากบาทเครื่องคืนว่าดึงกันเนาะ
ว่าสิไปอยู่ภาคแซมขี่รถฮอดบ้านป่า เขาบอกขึ้นแล้ว
เกี่ยวขึ้นง่ายดิ
มันเกี่ยวสองคันเนาะ
เกี่ยวอยู่นะ ติดอยู่หน้า
เกี่ยวขับรถ
ขาวหน้าลุงเสียน
ผู้ใดเป็นคนขับ
อ๋อ
บ่มือตาว่าอยู่บ่เห็นภาษา คือบ่ขี่ตูดลง
บวก
บวกไหนวะ ถ้าไปไถก็บ่เห็นมีบวก
ข้องหน้าขาวหน้าลุงเสียนเลย หน้าจำไม่รู้
บ่มีตาวะ คือบ่ขี่ลงคลองนะเว้ย
อยู่ข้างนี่
บวกใหญ่ๆ เห็นบ่วะ ที่เฮาไปมันสิมีข้างหน้า ทางแค่เลยเห็นบ่ สุดหัวงานเนาะ
ข้างเลย
เออ บักใหญ่เนาะอยู่หั่นเนาะ อย่างลึก เพราะว่าสิดันถมแล้วเราไป
กลายเป็นสะไอ้มันรถหาย
อ๋อ สัปเหร่อไปอันนี้วางยาเขาไว้
บ่ ไปเห็นตอนไปไถนา
อ๋อ
ลงข้างนี่
ก็คือบ่ไถให้เขาแน่
บักอย่างใหญ่
ไม่ตันแล้วนี่
เจ้าแม่นมันออกแล้วเจ้า
โอ้ ปั้นเขาเลย
ออกแล้ว สบาย
กูเอาตัวไม้ไป เดี๋ยวค่อยดึง สั้นๆ โยกๆ เอากู มันคือจังหวานๆ ว่ะ
นี่รถกระบะป่ะ กล้องมันอยู่ไหนวะ
กล้อง กล้องอยู่
เอาไว้ให้หลังกระบะหมดแล้ว
โอ้ ไอ้เจ้า
เอาไปเฮ็ดเหรอบอกเนี่ย แล้วเอาหินเจียไปยัง
มันเชื่อมไว้เนี่ย บาง
ก็คือบ่เฝ้าไปให้เขา
เขาไปซื้ออะไรกัน เขางงมาก
ไปซื้ออะไร มันแตกก็คือบ่ได้เอาไปเฮ็ด
เอ้ย มาเปิดพุงเฮ็ดหยัง
จุยหมดเลย ใส่ซื้อใหม่เลยเหรอ
กระจุยว่าซั่น ของเฮานี่บ่มีกระจุยได้ หักอย่างเดียว
มา ไปเอาบล็อกมาได้ไหม ลูกบล็อกเบอร์ 19
ไปเอามา
ไปเร็วๆ
เฮาเมื่อยแล้ว
เดี๋ยวจะพูด
โตน่ะ นั่งเกี่ยวอยู่เทิงซื่อๆ น่ะ ย่างไปเอามาแน่ เฮานี่ย่างอ้อมคันแท้อยู่
เพิ่นย่างเก็บของกันเท อร่อย
อยู่ดีเครื่องห้อง
ตายอยู่
สองมือแล้วเขาครับเลยคิดว่าแปลนมา
หก
เจ้าว่านอนจนแปลนเบิดนะมึง
เอาฟางปก
มองอยู่สะดวกบ่
เอามันมีฮ่มเด้
หอบเปี้ยงใส่โพดน่ะกับซ้ายนอนเลย
ฮ่มหมดมื้อเด้ฮ่มนั่นน่ะ
ก็อยู่มีน้ำ
โอ้ย ไปละค่ะ FC คือสิเป็นตาดนอยู่ดอก
บ่ต้องใช้ดอก ใช้สลักก็โลดนี่